บ้านไม้เก่าคร่ำคร่า หลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เงียบสงบจนเหมือนถูกซ่อนเร้นจากความวุ่นวายของโลกภายนอกจนมิอาจเข้าถึง ที่แห่งนี้คือโลกส่วนตัวของนิรุตนักเขียนนวนิยายวัย 38 ปี ผู้ปลีกตัวมาใช้ชีวิตสันโดษกับกองหนังสือและตัวอักษร ทุกเช้าเขาจะนั่งจิบกาแฟดำรสเข้มบนระเบียง ปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปตามสายน้ำอันเอื่อยเฉื่อย แสงอ่อนของตะวันยามเช้า ทอดสะท้อนบนหน้ากระดาษของหนังสือที่เปิดค้างไว้ ชีวิตของเขามีเพียงความเงียบสงบ ความเหงาและงานเขียน จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงหัวเราะใสปนเสียงเพลงเบาๆ ของต้นหอม หญิงสาววัย 22 ปี นักศึกษาศิลปะ ได้เข้ามาแทรกในความเงียบงันของนิรุตเธอเข้ามาเช่าห้องเล็กข้างบ้านของเขา พร้อมกับพากลิ่นสีน้ำมัน กลิ่นกระดาษวาดเขียน และเสียงดนตรีจังหวะสนุกสนาน เข้ามาในชีวิตของชายหนุ่มอย่างไม่รู้ตัว นิรุตมักจะแอบมองต้นหอมนั่งวาดรูปอยู่บนท่าน้ำ ร่างอรชรของเธอเคลื่อนไหวช้า นุ่มนวล ยามวาดภาพ ดวงตาเต็มไปด้วยประกายชีวิตและความฝัน แต่สายตาของเขากลับหลงไหลในทุกท่วงท่าจนไม่อาจละสายตาได้ บางครั้งเธอก็ฮัมเพลงคลอเบาๆ ขณะที่มือเรียวสวยที่จับพู่กัน ค่อยๆ แต้มสีวาดเส้นทิวทัศน์ริมน้ำที่งดงาม ทุกท่วงท่าของเธอเหมือนเป็นศิลปะที่มีชีวิต ทำให้หัวใจของเขานักเขียนผู้สันโดษเต้นแรงเกินปกติ วันหนึ่ง ฝนตั้งเค้าหนัก และกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ต้นหอมวิ่งมาหยุดที่หน้าบ้านของนิรุตเพื่อหาที่กำบัง ร่างของเธอเปียกปอนจนชุดผ้าฝ้ายชื้นแนบไปกับผิว ผมสีดำยาวเปียกชุ่มติดใบหน้า รอยยิ้มสดใสของเธอจางลงเล็กน้อยจากความหนาวเย็น นิรุตผู้เฝ้ามองจากด้านใน รีบเปิดประตูออก เชื้อเชิญให้เธอเข้ามาหลบฝนในบ้านของเขา ภายในบ้านอบอวลด้วยกลิ่นกาแฟกรุ่น กลิ่นกระดาษเก่า และไออุ่นจากความอบอุ่นที่สะสมไว้ ต้นหอมนั่งลงบนโซฟาหนังเก่า พลางกอดตัวเองแน่นเพื่อคลายหนาว นิรุตเดินไปในครัวก่อนจะกลับมาพร้อมถ้วยกาแฟร้อนกรุ่นในมือ ดื่มนี่หน่อยนะ จะได้อุ่นขึ้น นิรุตเอ่ยเสียงแผ่ว พลางยื่นถ้วยกาแฟไปให้เธอ ในวินาทีที่ต้นหอมเอื้อมมือไปรับ นิรุตปล่อยมือช้ากว่าที่ควรจะเป็นทำให้ปลายนิ้วอุ่นๆของเขา แตะสัมผัสเข้ากับฝ่ามือเย็นเฉียบของเธอ เพียงชั่วเสี้ยววินาที สัมผัสนั้นราวกับไฟฟ้าที่แล่นผ่านร่าง ต้นหอมสะดุ้งเล็กน้อย เธอเงยหน้ามองเขาด้วยดวงตาที่ฉายแววสับสน และความประหลาดใจ ในความเงียบที่ถูกคั่นด้วยเสียงฝน นิรุตตัดสินใจทำลายกำแพงที่เขาสร้างมาตลอดหลายปี ผม ต้นหอม เสียงของเขาแหบพร่าผิดปกติ ดวงตาที่เคยมีแต่ความว่างเปล่า ตอนนี้เต็มไปด้วยคลื่นอารมณ์ที่พัดโหมกระหน่ำ ผมรู้ว่ามันอาจจะดูแปลกและไม่สมควร แต่ตั้งแต่คุณย้ายมาอยู่ที่นี่ ความเงียบในชีวิตผมมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาถอนหายใจยาว พยายามรวบรวมความกล้าทั้งหมด ผมชอบ มองคุณวาดรูป ชอบเสียงหัวเราะของคุณ มันเป็นความสดใสที่เข้ามาในโลกสีเทาของผม และมันทำให้ผมตระหนักว่าผมไม่ได้อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว ต้นหอมวางถ้วยกาแฟลงบนโต๊ะเล็กๆ ข้างโซฟาช้าๆ เธอหันมาเผชิญหน้ากับเขา ใบหน้าของเธอยังคงซีดเซียวจากความเย็น แต่แววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและอ่อนโยน ฉันก็รู้สึกได้ถึงสายตาของคุณนิรุต เธอตอบกลับ เสียงหวานใสสั่นเครือเล็กน้อย ฉันไม่คิดว่าจะมีใครเห็นในสิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ตรงนั้น นอกจากตัวฉันเอง และสายตาของคุณมันทำให้ภาพวาดของฉันมีความหมายมากขึ้น นิรุตค่อยๆ ขยับเข้าไปใกล้ขึ้น หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับกลองศึก แสงสลัวจากโคมไฟสะท้อนเงาของพวกเขาบนผนังไม้ เขารู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมอ่อนๆของผ้าเปียก และกลิ่นสีจางๆที่ติดตัวเธอ ผมหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ นิรุตสารภาพออกมาอย่างหมดเปลือก มือหนาของเขาค่อยๆเลื่อนไปจับมือเธออย่างอ่อนโยน ขลึงเบาๆที่หลังมือของเธอเพื่อส่งผ่านความอบอุ่น ต้นหอมไม่พูดอะไร เพียงแต่ตอบรับด้วยการบีบมือเขาเบาๆ ร่างบางๆของเธอค่อยๆเอนเข้าหาเขาอย่างไม่ลังเล แรงดึงดูดระหว่างทั้งสองที่สะสมมานานหลายสัปดาห์ พลันพุ่งทะยานขึ้นอย่างคุมไม่ได้ นิรุตโอบกอดเธอไว้ในอ้อมแขน ความอบอุ่นจากร่างกายของเขาสลายความหนาวเย็นทั้งหมดในตัวเธอ ร่างบางๆของเธอแนบชิดกับอกเขา จนเขาสัมผัสได้ถึงจังหวะหัวใจที่เต้นระรัวของเธอ ริมฝีปากของนิรุตค่อยๆโน้มลงมาหาต้นหอม สัมผัสแรกเกิดขึ้นอย่างแผ่วเบาและอ่อนโยน ท่ามกลางเสียงคลื่นครั่นของฟ้าร้องและเสียงฝนที่กระหน่ำ ทั้งสองมอบจูบที่เปี่ยมด้วยความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้ ความรัก ความหลงใหล และความเหงาที่รอคอยการเติมเต็ม หัวใจของพวกเขาเต้นประสานกันเป็นหนึ่งเดียวในค่ำคืนที่แสนยาวนานและเปียกปอน เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เหลือเพียงไออุ่นจากร่างกายและหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ต้นหอมเอนศีรษะซบไหล่ของนิรุต รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าแม้เหนื่อยล้า นิรุตลูบผมเธอเบาๆ รู้สึกถึงความละเอียดอ่อนของเส้นผมและความอบอุ่นในตัวเธอ เขาก้มลงจูบหน้าผากของเธออย่างแผ่วเบา เป็นการยืนยันถึงความรู้สึกทั้งหมดที่เขาได้เปิดเผยไป ค่ำคืนนี้เป็นการเริ่มต้นของความรักที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในบ้านไม้ริมแม่น้ำ ที่ซึ่งความเงียบและความสดใสได้เรียนรู้ที่จะอยู่เคียงข้างกัน เติมเต็มซึ่งกันและกันด้วยความอบอุ่นและอ่อนโยน เสียงฝนเริ่มซาลง เหลือเพียงเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาเป็นจังหวะเชื่องช้า แต่ไฟร้อนในหัวใจของทั้งคู่ยังคงลุกโชนไม่มอดดับ มันเป็นสัญญาณของบทใหม่ในชีวิตของนักเขียนผู้สันโดษและนักศึกษาศิลปะผู้สดใส ที่กำลังจะสร้างศิลปะแห่งชีวิตร่วมกันริมแม่น้ำสายนี้ตลอดไป บ้านไม้เก่าหลังนี้ได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยความรักและความเข้าใจ นิรุตยังคงใช้ระเบียงเดิมเป็นมุมนั่งจิบกาแฟและเขียนนวนิยาย แต่ตอนนี้มีเก้าอี้อีกตัวสำหรับต้นหอมที่มักจะนั่งวาดภาพหรืออ่านหนังสืออยู่ข้างๆเขา ความเงียบของนิรุตไม่ได้หายไปไหน แต่กลายเป็นความเงียบที่มีชีวิตชีวา ต้นหอมเติมสีสันให้กับบ้านอย่างแท้จริง ผนังที่เคยเป็นสีไม้หม่นๆ ถูกประดับด้วยภาพวาดสีน้ำมันสดใสของทิวทัศน์ริมแม่น้ำ และภาพบุคคลที่เธอมักจะแอบวาดใบหน้าของนิรุตในยามเผลอ โต๊ะเขียนหนังสือของนิรุตไม่ได้มีแค่กองต้นฉบับ แต่มีแจกันดอกไม้เล็กๆ ที่ต้นหอมเก็บมาจัดวางทุกเช้า ชีวิตประจำวันของพวกเขาเรียบง่ายและเป็นจังหวะที่ลงตัว นิรุตจะตื่นเช้ามาชงกาแฟให้ตัวเองและชานมร้อนๆให้ภรรยา พวกเขาจะนั่งเงียบๆดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกัน ต้นหอมจะวาดรูปในตอนกลางวัน ส่วนนิรุตจะใช้เวลากับงานเขียน ในตอนเย็นพวกเขาจะทำอาหารง่ายๆกินด้วยกัน บางครั้งก็มีปลาเผาที่ได้จากชาวบ้านริมน้ำ พวกเขานั่งคุยกันถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องงานเขียนที่กำลังติดขัด หรือเรื่องสีที่ต้นหอมใช้แล้วรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจ วันเวลาผันผ่านไปอย่างรวดเร็ว นิรุตตีพิมพ์นวนิยายเรื่องใหม่ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชีวิตริมน้ำและการมาถึงของต้นหอม มันเป็นเรื่องราวของนักเขียนผู้สันโดษที่ค้นพบความหมายของการมีชีวิตอีกครั้ง นวนิยายเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูง แต่นั่นก็เทียบไม่ได้กับความสุขที่เขามีเมื่อเห็นรอยยิ้มของภรรยา ต้นหอมเองก็สำเร็จการศึกษา และเปิดสตูดิโอเล็กๆของเธอเองที่ชั้นล่างของบ้าน เธอไม่ได้รับงานใหญ่โต แต่สอนวาดภาพให้กับเด็กๆในชุมชนริมน้ำ ภาพวาดของเธอมีความสุขและเต็มไปด้วยชีวิตชีวามากขึ้น จนทุกคนสัมผัสได้ ไม่นานนัก เสียงร้องไห้เล็กๆของลูกชายคนแรกก็เข้ามาเติมเต็มบ้านไม้ริมแม่น้ำหลังนี้ นิรุตนักเขียนผู้เคร่งขรึมกลายเป็นคุณพ่อที่ทุ่มเท เขายังคงนั่งเขียนหนังสือ แต่ตอนนี้ลูกน้อยมักจะคลานมาเล่นอยู่ใต้โต๊ะทำงานของเขา ส่วนต้นหอมมอบความรักและความอบอุ่นทั้งหมดให้กับการเลี้ยงดูบุตรและงานศิลปะที่เธอรัก ครอบครัวของพวกเขากลายเป็นนิยามของความเรียบง่ายและอบอุ่นในแบบที่ควรจะเป็น ทุกคนในบ้านไม้หลังนี้ต่างรู้ดีว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความหรูหรา แต่มันอยู่ที่การได้ใช้ชีวิตอยู่เคียงข้างคนที่รัก ในบ้านที่มีกลิ่นกาแฟหอมกลุ่น กลิ่นสี และกลิ่นอายของแม่น้ำอันเงียบสงบ ยามค่ำคืนเมื่อลูกหลับแล้ว นิรุตและต้นหอมมักจะนั่งอยู่ที่ระเบียงอีกครั้ง มือของพวกเขาประสานกันเบาๆ มองดูเงาจันทร์ที่ทอดสะท้อนบนผิวน้ำ พวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากนัก เพราะทุกอย่างที่ต้องการจะบอก อยู่ในสายตาและสัมผัสที่อบอุ่นนั้นแล้ว บ้านไม้หลังนี้ยังคงเงียบสงบ แต่ความเงียบนั้นได้ถูกเติมเต็มด้วยบทเพลงแห่งรักที่ไม่มีวันจบสิ้น